โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับฟังช่อง Red KP นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น ความรู้ทั่วไปนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ 2568 ซึ่ง ใช้ในการเตรียมสอบราชการนะครับ ผมก็ หาข่าวนะครับต่างๆ เพื่อมาเก็งนะครับในการที่จะ คิดว่านะครับหน่วยงานต่างๆ อาจจะนำไปออกข้อสอบนะครับ โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในข้อแรกนะครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับ อันนี้นะครับก็คือรูปนะครับของ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับ ข้อใดถูกต้องนะครับ ข้อ1นะครับเป็นชาวอาร์เจนตินานะครับ 2เป็นชาวบราซิลนะครับ3เป็นชาวโคลิมเบียนะครับ4เป็นชาวชิลีนะครับก็จะเห็นได้ว่า choice นะครับก็จะเป็นกลุ่มประเทศของอเมริกาใต้ทั้งหมดนะครับ คำตอบนะครับก็คือเป็นชาวอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับก็มาต่อในประวัติ เบื้องต้นนะครับ ท่านก็ประสูตินะครับในวันที่ 17 ธันวานะครับ 1936 นะ แล้วก็สิ้นพระชนม์นะครับด้วยพระชนมายุ 88 พรรษานะครับ ตัวเลขก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ 88 นะครับ ซึ่งพระองค์ก็เป็นพระสันตะปาปานะครับองค์ที่ 266 นะครับ นะอันนี้ก็ นำข้อมูลมาให้ดูคร่าวๆนะครับเผื่อข้อสอบอาจจะ ถามพลิกแพลงนะครับ ว่าสิ้นพระชนมายุ เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ซึ่งนะครับท่านเสียชีวิตในเดือนปลายเดือนเมษายนนะครับก็เลยคิดว่าเป็น ข่าวที่ใหญ่มากนะครับสำหรับ ชาวคริสเตียนนะครับ ต่อมานะครับ สมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบัน คือใครนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปนะครับขององค์ปัจจุบัน ข้อแรกครับสมเด็จพระสันตะปาปา เลโอนะครับที่ 14 หรือว่าจะเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 นะครับ หรือว่านะครับจะเป็นพระสันตะปาปายอห์นพอลที่ 2 นะครับ หรือว่าจะเป็นสมเด็จพระสันตะปาปา พอลที่ 6 นะครับ ในข้อนี้นะครับองค์ปัจจุบันก็คือเลโอที่ 14 นั่นเองนะครับ นะเพื่อนก็จำไว้ให้ดีนะครับเพื่อออกนะครับ สำหรับนะครับถ้าเป็นข้าราชการครูที่เข้ามาดูนะครับที่จะสอบก็ นะก็สามารถที่จะนำไปออกข้อสอบให้กับเด็กๆก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นข่าวที่ ใหญ่มากนะครับสำหรับ แถบแคชเมียร์นะครับ ผมก็ตั้งโจทย์ประมาณนี้นะครับความขัดแย้งที่แคชเมียร์นะครับ เกิดขึ้นระหว่างประเทศใดนะครับ ข้อแรกก็คืออินเดียกับปากีสถานนะครับหรือว่าจะเป็น อินเดียกับจีนนะครับหรือว่าจะเป็น ปากีสถานกับจีนนะ ในข้อนี้นะครับเฉลยก็คือความขัดแย้งนะครับที่แคชเมียร์นะครับใน ปัจจุบันนะครับก็เกิดขึ้นระหว่าง อินเดียนะครับกับปากีสถานนะครับก็ ผมก็นำธงชาตินะครับเข้ามาดูด้วยเพื่อจะได้ ให้เพื่อนๆนะครับจำให้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับธงอินเดียก็คือรูปแรกนะครับ แล้วก็รูปที่2นะครับที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวก็คือของปากีสถานนะครับซึ่ง2ประเทศนี้นะครับก็ มีความขัดแย้งกันนะครับมานานนะครับเพราะว่า ฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นฝั่งมุสลิมนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นฮินดูนะครับ และคราวนี้นะครับระหว่าง2ประเทศนี้ก็ มีสนธิสัญญาแม่น้ำสินธุนะครับซึ่งจะต้องมีการ ใช้ร่วมกันนะครับซึ่งเหมือนว่า อินเดียก็เตรียมจะนะครับ ปล่อยน้ำนะครับ หรือว่ากักน้ำเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อที่จะเป็นการตอบโต้ นะครับซึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือมีการ ผู้บริสุทธิ์นะครับถูกยิงนะครับที่ แคว้นแคชเมียร์นะครับของฝั่งอินเดียนะครับ ถูกยิงนะครับซึ่งอินเดียก็ มุ่งเป้าไปที่ ฝั่งปากีสถานนะครับ ก็จะมีการบวกกันแน่นอนนะครับเพราะสองฝั่งก็จะมี ขีปนาวุธนะครับพร้อมใช้นะครับ ส่วนจีนก็ จีนนะครับก็มีเขตแดนติดกับแคชเมียร์เช่นกันนะครับแต่ ก็ยังวางท่าที เป็นกลางอยู่นะครับยังไม่อยู่ฝ่ายใดนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ของแคชเมียร์นะครับก็จะมีอินเดียกับปากีนะครับที่มีปัญหากันตอนนี้แล้วก็ อาจจะโยงไปที่เรื่องสนธิสัญญาแม่น้ำสินธุก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ ลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะครับ คราวนี้นะครับก็จะเป็น เหตุการณ์ในไทยบ้างนะครับ บริษัทใดนะครับจะปิดตัวนะครับให้บริการในไทยเดือนพฤษภาคม ปี 2568 นะครับ เห็นรูปนะครับเพื่อนๆเห็นรูปก็น่าจะรู้แล้วนะครับ foodpanda นะครับหรือว่า Line Man หรือว่า GrabFood นะครับหรือว่า Shopee Food นะครับ คำตอบนะครับก็คือ foodpanda นะครับทางบริษัทก็จะทำการ ปิดตัวให้บริการในประเทศไทยนะครับแต่ว่าใน ต่างประเทศนะครับอื่นๆก็ยังมีอยู่นะครับ ซึ่ง foodpanda ก็มีมานานนะครับ แต่ก็มีเหตุหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้เกิดความ ขัดข้องนะครับทำให้ บริษัทนั้นจึงจะต้องปิดตัวไปนะครับคำตอบก็คือ foodpanda นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์สุดท้ายนะครับเป็น ข้อสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับ โรคแอนแทรกนะครับมาจากสัตว์ชนิดใดนะ โรคนี้ก็ ทางกรมควบคุมโรคก็ มีการ ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ช้อยนะครับ วัว มาจากวัวหรือเปล่านะครับหรือว่ามาจากม้าครับ หรือว่าเชื้อตัวนี้มาจากปลาหมอคางดำนะ หรือว่าจะมาจากค้างคาวนะครับ สำหรับนะครับเพื่อนๆที่ติดตามข่าวก็อาจจะรู้แล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวนะครับคำตอบก็คือ เชื้อตัวนี้นะครับมาจากวัวนั่นเองนะครับซึ่ง พี่ๆน้องๆนะครับที่รับประทานนะครับเนื้อวัวดิบนะ ซึ่งก็ในประเทศไทยก็มีคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับจากโรคแอนแทรก ซึ่งจากการ สอบประวัตินะครับของแพทย์นะครับก็พบว่า บุคคลที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็รับประทานเนื้อวัวดิบนะครับ ซึ่ง เชื้อตัวนี้นะครับสามารถแพร่กระจายเข้าสู่การ ทางเดินการหายใจได้นะครับ ซึ่งก็อันตรายมากนะครับแต่ว่า ไม่ได้ติด จากคนสู่คนนะครับจะติดจากวัวมาสู่คนนะครับ ซึ่งถ้าเราปรุงให้สุกนะครับก็ ทาง สถาบันต่างๆก็บอกว่านะครับสามารถที่จะรับประทานได้นะครับเราก็ต้อง ทำเนื้อวัวให้สุกก่อนนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ติดตามข่าวทีว่าเราจะสามารถที่จะควบคุมเชื้อตัวนี้ ได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือวัวนั่นเองนะครับก็ สำหรับเดือนนี้นะครับผมเกรงมาประมาณนี้นะครับแต่ว่า เหตุการณ์อื่นนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆถ้ามี เหตุการณ์สำคัญต่างๆนะครับที่คิดว่าน่าจะออกก็อาจจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่านะครับน่าจะมีสักข้อ2ข้อนะครับที่ทางหน่วยงานราชการจะนำไปออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โป๊ปนะครับพระสันตะปาปานะครับเชื้อแอนแทรกเชื้อแอนแทรกนี่น่าจะมาแน่นะครับเชื้อแอนแทรกนี่น่าจะมาแน่นอนนะครับ foodpanda อาจจะไม่นะครับแต่ผมยกมาแล้วก็ แคชเมียร์นะครับแคชเมียร์นี่ก็คงจะมาแน่นอนนะครับถ้าสอบเกี่ยวกับด้านสังคมนะครับ หรือว่าอาจารย์ท่านใดนะครับที่เข้ามารับฟังคุณครูท่านใดก็ นำเป็นไปใช้นะครับเป็นแนวทางในการออกข้อสอบให้กับนักเรียนก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ